เอาสวัสดีวันใกล้ๆวันสงกรานต์นะครับ ตื่นเช้ามาอาบน้ำมาโอ้ทำไมหอมอะไรเลย หอมหอมใครทำอะไรกินไม่รู้ตอนเช้าๆนี่ครับเดี๋ยวพามาบุกครัวหน่อยใกล้วันสงกรานต์ละบรรยากาศตอนเช้าๆครับ ฮัลโหลหอมอะไรอ่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
ทำอะไรจ๊ะ
อ๋อหนูต้มไก่ค่ะวันนี้เมื่อวานไปตลาดเห็นไก่
ไก่อะไรอ่ะ
อยากกินไก่มันเป็นไก่ไอเขาเรียกว่าอะไรไก่เลี้ยงเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันหอมดีนะ
นะคะ
โอ้โห อากาศร้อนๆสดร้อนๆน้ำต้มเป็นตัวอย่างนี้เลยเหรอ
ต้มเป็นตัวเลยอยากกินเดี๋ยวฉีกแล้วก็จิ้มน้ำจิ้ม
ทำไมไม่ซื้อไก่บ้านอันนี้ไก่อะไรไม่รู้
มันมามันไม่มีค่ะเมื่อวานเนี้ยเพราะว่า
เทศกาลเนาะ
เทศกาลแล้วก็เขาบอกว่าวันมันเขาจะไปวัดไปทำบุญ
อ๋อ แล้วแล้วสุกหรือยังแต่ว่าหอมดีเหมือนกันนะในต้มยังไงเนี่ยใส่อันนี้ไม่เคยไม่เคยทำให้กินเลยต้มอะไรเนี่ย ต้มไก่ใส่ เหมือนกับเหมือนกับจะเป็นต้มแบบเป็นเป็นชิ้นก็ไม่ใช่นะแต่ว่าหอมดีใส่ใบมะกรูดใส่หอมหัวใหญ่เข้าไป
ค่ะมีใบมะกรูดมีตะไคร้มีข่า
อืมอืมหอมดีหอมดี กินเลยไหม
กินได้ได้ได้นะไม่รู้ว่าสุริยันเพราะว่าไม่ชัด
โอ้โห อันนี้อันนี้รอบปีนึงนะปีนี้แต่เป็นตัวแรกใช่ไหมที่ต้ม
<laughs> อีกแล้ว
<laughs> ตัวแรกของปี แหมอารมณ์อารมณ์
เดี๋ยวให้ตามน้ำจิ้มหน่อย
นะน้ำจิ้มอะไรอ๋อแบบฉีกฉีกแล้วกินกับน้ำจิ้มอย่างงี้นะ
อ่าอ่าเคยเห็นเคยเห็นเคยเห็นป้าทำไง
อ๋อ
แต่มันเป็นไก่บ้านนะไอ้นั่นนะ
อ่า
เดี๋ยวตำน้ำจิ้ม
อ่ะตามน้ำจิ้มโชว์หน่อยดิ มีพริกโอ้พริกอันเนาะอันเนี้ยอะไรไม่รู้เล็กๆน้อยๆกระเทียมน้ำตาลปี๊บมีน้ำปลา
พริกมัน
อืม
มันมันมันไม่ไม่ค่อยมีนะไม่ได้ไปตลาดเมื่อวานมาไม่ถึงนะ
อ่า เอาตามตามเลยเดี๋ยวรอชิม หอมแล้วนะหอมอยู่ใช้ได้อยู่ ต้มไก่
ฮะ
ต้มไก่สูตรน้องฝ้าย
<laughs> อร่อย
เฮ้ยตัวอะไรอยู่ในถุงน่ะ
ตัวอะไรอีกอะ
ตัวในถุงพริกน่ะถุงตัวอะไร
ไม่มีแล้ว <laughs> อย่าเลย
ฮะ
ร้องไห้เลยเมื่อวานเนี่ย กลัว
น้ำจิ้มสูตรนี้ต้องเผ็ดเปรี้ยวหวานเนาะมีน้ำตาลปี๊บมีน้ำปลา มีกระเทียมพริกขี้หนูสวนแล้วพริกเอ่อพริกสองใหญ่
มีทั้งพริก <laughs> ขี้หนูกับพริกอะไร
หมักพริกหรืออะไรนะ อะไรนะ
<laughs>
บักบ่
บักพริก
บักพริก บักคูน
บักทู
บักพริก
บัก
เนี่ย อ่ะเดี๋ยวรอชิมนะไม่รู้ว่าสูตรไหนครับวันนี้ แซ่บบ่แซ่บล้อเบิงล้อเบิงบุญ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 อืม
อร่อย
ของบ้านเสร็จหรือยังเนาะโอ้โหนี่เหรอ
เสร็จแล้วนะเสร็จแล้ว
หน้าตาน้ำจิ้มไก่โอ้น่ากินอยู่นะฉีกกินเล่นๆอย่างนี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอะไรตักขึ้นมาดีเนาะ
ฉีกกินกับข้าว สุกแล้วเหรอ
สุกหรือเปล่าเนาะ
แล้วนะตอนเช้านี้ก็กินข้าวกินข้าวกับไก่อย่างเดียวพอ
โอ้ยสุกแล้วสุกแล้ว
ไก่ไม่ใช่เหนียวนะคะ
อ่ะกิน
เดี๋ยว
ง่ายๆไม่ผักลวกผักอะไรไม่มีเดี๋ยวกินชาดีกว่าเอามาดูไก่
กินง่าย
หุ่น
ๆไก่ไม่
อันนี้น้ำซุปเนาะมีเอาต้นหอมผักชีอะไรมาใส่หน่อยมันจะได้หอมๆไม่มีก็ไม่เป็นไร กินชาอะไรนะ
อันนี้น้ำผึ้งค่ะน้ำผึ้งน้ำน้ำ
อ๋อ โอ้ก็นึกว่าเป็นชาอ้าวปาดชิมเลยกินกันยังไงเดี๋ยวไปตั้งกล้องเลยดีกว่า
ค่ะ นะ
กินยังไงเวลาจะกินนะ
เดี๋ยวเราจะให้ปองคุณกินขาเหมือนกัน แต่แม่กวนไม่สุกอ่ะ
บางคนกินข้าวมาแล้วยัง
ปองคุณกินมานิดหน่อยแล้วค่ะเมื่อเช้าต้มไข่กับไอ้ มาม่าให้ อุ้ย
กินไข่กับมาม่า
ต้มไข่ใส่มาม่านะเด็กดูดูคลิปมาปองคุณดูคลิปอะไรมา
อ๋อ
เห็นเขากิน
ไปดูใน YouTube มาแล้วเห็นเขากินมาม่าก็อยากกินอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่
ทำไมอ่ะอยากกินเฉยๆเหรอ <laughs>
นี่ อ่ะปองคุณ
เมื่อก่อนปอคุณนี่ตอนเด็กๆรู้ไหมกินข้าวกับอะไร กินข้าวกับอะไรบอก
น้ำปลาที่พันรส
อ่า ไปกรุงเทพยาทันก็เอาใส่รถไป
เอาปองคุณนี่น้ำจิ้มอ่ะกินเลยลูก
แล้วไปครึ่งทางซื้อไก่ให้กันมากินซื้อนั่นก็มากินกินข้าวกับทิพรส
ที่พันรส มือฉีก
โตมากับน้ำพริก
อุ้ยทำไมมันมันหลุดง่ายเนาะคุณดิ
ไก่มันไก่นี่มันไม่ได้ไก่บ้านเนาะไอโตมากับน้ำปลาทิพรสนะเมื่อก่อนนี่ไปไหนนี่ก็ หรือว่าหรือว่าหน้าหนาวก็กินข้าวกับข้าวจีใส่น้ำปลา <laughs> เออโตง่าย จะสูงกว่าพ่อแล้วเนี่ยอ่าเดี๋ยวนั่งกินพร้อมกันครับ เอาชิมดูหน่อย
กินเลยตรง
ไก่ไก่กินไก่ไก่เอามี มีกล้วยกล้วยหอม จอมซน
หอมจะ หลายวันละสองสามวันละ
กินยังไงเลยเนี่ยสูตรเนี้ย
กินเลยกิน
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อย
เลย
เอาข้าวมันมีข้าวมาทำนิดหน่อย กินกินข้าวกับไก่นะพี่น้องเด้อ
ไปเลย
กินกันยังไงโอ้ข้าวทำไม แข็งแข็งยังเลยวันนี้เมื่อกี้เมื่อเช้าไปควัดมาที่ในกระติกมันนุ่มกว่านี้นะ
อืม
เช้าเอาข้าวไปส่งให้ยามา
ถ้าถ้าถ้าอยู่อัน ในกะทิมันมันอุ่น
เวลากินกินนี้ อืมน้ำจิ้มอร่อยนะ
น้ำ
กินกับหอยแครงอะไรน่าจะโอเค
นะ กินกันหอยแครง อืมได้ปะลูก ได้ปะอืมอืมเฮ้ย
อืมอร่อยนะ
มันต้องมีดตัดเอาให้ได้ลูก
ฉีกเอาเลยอย่างเงี้ย
หืม
ฉีกฉีกเอาขาขามันเอาเอา
เนี่ยเนี่ยมันต้องฉีก
เอาปลาเลย
ปลาตัดช่องอกให้ก่อน
ไม่เอามันนอนลงแล้วให้มันหงาย
นะจ้ะ นี่สี่บอก
อืม
อ๋อ
ตลาดไหนเนี่ย
ซื้อตลาดของยายตี้ไงของยายตี้เอามาขายเมื่อวานเขาเอาลงใหม่ๆเลย
อ๋อ
เลยนั่งกิน
อืมกินอะไรปองคุณ
ช้อนนะ เนื้อข้างในมันไม่ค่อยสุกเท่าไหร่ ไม่เป็นไร สุกอยู่เนาะ
โอ้เนื้อมันเยอะดีอะ เอาไปอบฟางน่าจะอร่อยเนาะ นี่เวลากินก็ฉีกอย่างนี้เลย
เออนั่นไงปองคุณ ฉีกเลยลูก
โอ้มันร้อนมาก
วาย ป้าต้องมีตัดก่อน
โอ้ไก่นี่
เนื้อเยอะเนาะ
เนื้อมันเยอะเนาะอืม ของคุณ เวลากินก็ฉีกกินอย่างนี้เลย ได้อยู่เนาะ
อืมเนื้อมันมัน เนื้อมันก็หวาน
นั่งหลังตรงๆ
อู้วันนี้มันร้อนเนาะเหมือนฝนจะตกป่ะ อืม คุณต้องกันไปเก็บอันนี้ดูให้ดีๆเด้อสาวว่ายน้ำ เอาผ้าคลุมมาเลยเดี๋ยวฝนตกอ่ะ
อืมอร่อยนะ นุ่มๆเลย น้ำซุปเหมือนกับกินข้าวมันไก่เลย
อืมแล้วเอาช้อนให้
น้ำซุปไก่
มาต้มกินน้ำซุปน้ำหมู ซดน้ำหอน
กินด้วยกันนี่กัน
ซดน้ำหอนเลย ซดน้ำซุปเลย
อืมน้ำซุปอร่อย
เป็นไงเอี่ยมบ่ <laughs> กินก่อนกินเยอะๆก่อนเดี๋ยวไปเล่นน้ำจังบันไง
หนูแม่งเด็กนะหนูยังจะกล้าเล่นอยู่นะ
เอาลูกเอาอะไรช้อนออกตัวตักออกตัว
บื้อกับแปลงไหม <coughs> บื้อพรุ่งเดี๋ยววันไหนสองวันกันเลยก็จะเปลี่ยนน้ำขึ้นไหม เปลี่ยนเนาะ
เปลี่ยนเลยมันหลายวันแล้ว
คุณคุณซดน้ำซุปอร่อย
ปล่อยอย่างบ่เอาอัน เอาอย่างก็เขาเรียกว่าอะไร คลอรีนเหรอ เอาเทใส่ให้อยู่ป่ะ
ไปเลย
เอาใส่แล้วก็
เอาใส่แล้ววันนั้นมันก็มาอาบบ่อยเนาะแล้วก็ไม่ได้เปิดเครื่องกรองอ่ะ โอ้น้ำซุปอร่อยเด้อ ชิมเบิ้ง มาชิมพอคุณชิมพอเหรอ
เนี่ยกินเลย
ชิมพอละลำ
เป่ากันด้วยเหรอห่อนเด้
อ่อนนะ
ใกล้ใกล้ใกล้
ตายแน่ตายแน่ ไม่ต้องซดเสียงดังๆมันจะไม่ร้อน
เออ
ทำก่อน
ไปปะ กินอีกบ่ไก่ โอ้ยมันกัดก็คือมีตัดเนาะปลาอิ่มอิ่ม
อืม อิ่มกับป๊อตอ่ะ
ไปปะ กินแล้วกัน ลูกจะไปแย่งอย่างเขา
ไปเงียว
อืมเนื้อมันเยอะไหม
ไปเนี้ย เพราะว่ามี ป้ายกมือ
สวัสดีกล้องยังอ่ะกินข้าวแล้วจะไปแล้วมาสวัสดีกล้องก่อนจะไปไหนอ่ะ
ไปก่อนนะคะ
เอากินข้าวกัน น้ำซุปล้ำเลยอ่ะน้ำซุปอร่อย สงกรานต์ปีนี้ไม่ได้ไปไหนเลยครับ <coughs> ตลาดยังไม่อยากจะไปเดินตอนนี้ ครอบครัวเราก็มีคนแก่ด้วยเนาะ มีคนแก่มีคนคนไม่สบาย ก็เป็นกำลังใจให้ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ สู้ไปด้วยกัน ขอให้ประเทศไทยตื่นจากฝันร้าย ไวๆ เศรษฐกิจไม่ดี มาเจอสถานการณ์แบบนี้อีก เคราะห์ซ้ำกรรมซัด
อืม ไม่เราก็สู้ไปด้วยกันอะให้กำลังใจแต่ละคนเหมือนกันเนาะ วิกฤตแต่ละคนบ่เหมือนกัน แต่นี่เป็นวิกฤตทั้งทั้งทั้งประเทศทั้งโลกเลยเนาะอืม
อืม เคยดู รายการนั้นไหม ที่ประเทศฟิลิปปินส์อ่ะ มันมีช่องของ ช่องของกรุณาบัวคำศรีลองไปพิมพ์คำว่าปักปักนะ
อ๋อที่เขากินอาหารงั้นเรา
ปักปักแล้วมันมีหลายช่องที่ไปถ่ายสารคดีต่างประเทศก็ไปถ่ายเยอะคือ ขนาดเศรษฐกิจดีๆอ่ะตอนยังไม่มีโควิดเนี่ย ความเหลื่อมล้ำทางสังคมเนาะเขา แถวสลัมอยู่แถวใจกลางเมืองของ อะไรนะที่ฟิลิปปินส์อ่ะ มีแบบตอนตีสองคนจะไปเก็บ
เศษขยะ
เศษไก่จากร้าน ร้านไก่ทอดชื่อดัง นะ คนคนมีตังค์ไปกินกินแล้วก็ทิ้งเหมือน เค เอฟ ซี บ้านเราเนี่ยแหละกินแล้วก็เอาดูดูทิ้ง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  แล้วตอนตีสองเนี่ยรถขยะมา คนในชุมชนน่ะก็จะไปหากระดูกไก่มามาล้าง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  ผมดูแล้วสะเทือนใจมากสารคดีนี่ดูสามรอบแล้ว ปักปัก ได้กระดูกไก่มาก็เอามา ผัดใหม่เอามาล้างดีแล้วก็อยู่ในสลัมเนาะ
ปรับปรุงใหม่
ผัด แล้วก็มาขายให้คน คนที่เขา ได้ค่าแรงน้อยอ่ะ
คือฐานะน้อยฐานะเออ
อืม ก็มาตอนเช้าทีมงานก็ไปถ่ายตอนเขาไปกินกัน
ตาม
เราก็ดูก็สะเทือนใจเหมือนกัน เขาก็ตามไปที่ ก็ถ่ายดีอยู่ช่อง กรุณาบัวคำศรีก็ไปถ่ายแล้วก็ช่องของต่างประเทศยิ่งถ่ายดี
แต่ประเทศไทยเป็นประเทศที่โชคดีคือธรรมชาติวัตถุดิบอะไรก็เยอะเนาะก็
เราไปเห็นอยู่เขากินได้เหรอเนี่ย เศษกระดูกไก่เนาะ ค่าแรงเขาวันเท่าไหร่นะมันดูอ่ะ ค่าแรง ค่าแรงวันละถูกมากอ่ะวันละสองดอลลาร์มั้ง หกเจ็ดสิบบาทนี่ไม่ถึงมั้ง
ถูฟิลิปปินส์นี่นะ อย่ามาขนาดนั้นเลยกัน
เท่าไหร่ไม่จำไม่ค่าแรงแต่ว่าถูกอ่ะ ก็ ค่าแรงวันละสิบบาทนี่เท่าไหร่มันถูกกว่านั้นอีก
อืมคือแบบ
ก็คือเมนูที่ว่าปั๊บปั๊บเนี่ยแปลเป็นเงินไทยก็ไม่ถึงสิบบาทอ่ะ สิบบาทอ่ะหรือแปดบาทนี่แหละ
เป็นเศษเศษอาหารอย่างเงี้ยนะที่เรากินเนาะ
อืม แต่มันก็เป็นของคนคนรวยนะที่เขากินแล้วเขาเอาทิ้งอ่ะ พอดูสารคดีนี้ เวลามีเงินก็ต้องเก็บเยอะๆเวลามีใช้ก็ต้องเก็บเยอะๆของทุกวันนี้อาชีพทุกอาชีพมันไม่มันไม่แน่แล้วมันก็ไม่มั่นคง เก็บได้ต้องรีบเก็บครับ ออมได้ต้องรีบออม
คืออย่างอย่างอย่างวิกฤตอย่างเงี้ยเนาะอย่างเมื่อก่อนเขาเรียกว่าอะไร ที่ฟังข่าวเนาะ คือโรงแรมการท่องเที่ยวเนี้ยก็ไม่คิดว่าจะมีผลกระทบไง
คงแหละเคยหาเงินได้วันละเป็นล้านเป็นแสนเนาะอยู่ดี
ใช่ แล้ววันเนี้ยคือผลกระทบก็ ร้านอาหารโรงแรม พวกไกด์พวกทัวร์เนี่ยโดนเต็มๆเลยอย่างเงี้ยเพราะว่า อะไรมันก็ไม่แน่นอนเนาะ
โอ้ยแมวใครน่ะ
อีอีอุ้งปุ้งมาอีกแล้วคุณ
มันมาเกิดบ้านนี่อีกแมวใครไม่รู้
อีอุ้งปุ้งมาละให้มันกินเถอะสงสารมันให้มันเอาไป
ตามเศรษฐกิจนั่นแหละถ้ามีก็ต้องรีบเก็บมีน้อยก็เก็บน้อยมีมากก็เก็บมาก อาชีพทุกอย่างมันไม่มั่นคงจริง แล้วผมก็ชอบดูรายการของนั่นนะ ผมก็ชอบดูสารคดีการใช้ชีวิต เจอวิกฤตมาหลายรอบผมก็ปรับตัว ตั้งแต่ก่อนทำ YouTube อะ เราก็จริงๆผมเป็นคนคนแก่คนหนึ่งนะชอบดูข่าว ชอบดูข่าวการเมือง แต่ไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองแบบนี้นะการเมืองแบบเศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ย ดูข่าว เราต้องตามไปทางไหนว่า การเมืองเราบ้านเรานี่ว่าเราต้องทำเศรษฐกิจเราต้องตามเศรษฐกิจอะ เราต้องคิดแต่คิดต่างไป ก็ธุรกิจส่วนตัวทำขายของเมื่อก่อนนี่ก็ ต้องตามอะต้องดูข่าวตลอด ใครนะที่ขายแซนด์วิชนะ
อ๋อลุงคนนั้นเหรอ
ผมดู ผมดูเป็นเฮียเลยไปเรียกเขาลุงเลย
อ๋อลุง
แกก็บอกเล่นหุ้นวันได้เป็นสามล้านอ่ะห้าล้านอ่ะ
เจอวิกฤตแล้วก็ต้องปรับตัว
จากเงินบาทตอน ไอ เอ็ม เอฟ ปีสี่สิบ ผมดูตลอดเลย ตอนนั้น พ่อได้ไปทำงานกรุงเทพก็พ่อ ไอ เอ็ม เอฟ ปีสี่สิบอ่ะ ค้าขายอยู่แถวบ้านเราแล้วก็เศรษฐกิจไม่ดีเศรษฐกิจพังที่นาดหมดเนาะ พ่อก็ไปรับจ้างก่อสร้าง
ปอมอยนี่นะ
อืม
อืม
พูดแล้วน้ำตาจะไหลเลย แกก็ไปรับจ้างเนาะ เศรษฐกิจพังพินาศหมด เฮียอะไรนะ ที่ขายแซนด์วิชเนี่ยแก เคยได้เงินวันละคือคือไปกู้แบงก์มาสมมติว่าไปกู้แบงก์มา ตอนนั้นเงินบาท หนึ่งดอลลาร์เท่ากับยี่สิบห้าบาท พอปล่อยเงินบาทลอยตัวปุ๊บ จากหนึ่งดอลลาร์ กลายเป็นห้าสิบดอลลาร์
อืมเหมือนเป็น
จากมินี่อยู่ สิบล้าน เนี่ย
แต่เป็นหนี้เป็นห้าสิบล้าน
เป็นห้าสิบล้านไปเลยมันมันจะคูณสองคูณสามไปอ่ะ โอ้เศรษฐกิจล่มแบบพินาศหมด
อุ๊ยวันนี้ร้อนมากป้าไม่ร้อนเหรอใส่เสื้ออะไร ร้อนนะ
เหนื่อยเหนื่อยจนไม่รู้จะร้อนยังไง
ไปพักผ่อนเลย กินเสร็จแล้วก็ไปพักผ่อนสักพักหนึ่ง
นี่ ย่าไม่สบายไปนอนโรงพยาบาลผมก็ไปนอนโรงพยาบาลมาสองคืนนะ
ย่าป่วย หลายวันแล้วเนาะ แล้วลุงเด่นก็ไปเฝ้า ทั้งทำงานตอนกลางวันตอนกลางคืนก็ต้องไปเฝ้าคนป่วย ผอมหมดแล้วนะ
ไปไป ไปนอนโรงพยาบาลก็ อาการไม่ค่อยดีหมอก็ไม่ให้นอนห้องพิเศษ ไปโรงพยาบาล รัฐบาลนะครับ
ก็ต้องให้อยู่ใกล้ชิดหมอไงเพราะว่า
อืมก็ก็ต้องให้อยู่ห้องรวม
ไม่ คือแบบ
พอไปอยู่ห้องรวม ห้องรวมก็
คนเยอะ
คนเยอะมีแต่คนไม่สบายอะไรเงี้ยเต็มแล้วเราก็ต้องไปนอนมันไม่มีที่ให้นอนด้วยต้องนอนใต้เตียงอะไรเงี้ย หมอก็ไม่ให้นอกจากจะไปโรงพยาบาลเอกชน ก็ไปที่ในเมืองก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาลเอกชนมา มันก็เป็นไข้ คนแก่
ป่วยตามอายุเลย
ปวดหัว ก็อร่อยอร่อยอยู่
กินแล้วก็ไปพักผ่อน อิ่มกินนิดเดียวเองตอนเช้าไม่ค่อยกินได้
ปักปัก ไปดูนะ ปักปัก ผมดูคนเดียวไม่ต่ำกว่าห้ารอบแล้วมั้ง ดูแล้วแบบ อืม
รายการนี้นะ
ดูมันมีสามสี่ช่องที่ไปถ่ายเฉพาะห้องช่องของ
บัวคำศรีเหรอ
กรุณาบัวคำศรีผมก็ดูสามสี่รอบแล้ว เขาไปถ่ายดีอ่ะไปถ่ายตั้งแต่ตอนไปเก็บ
เขาติดตามดีเลยเนาะตอนกลางคืนออกกี่โมงทำยังไงอะไรเนาะ
อืม ฝนตกด้วย ดูข่าวเศรษฐกิจการบ้านข่าวเศรษฐกิจเนี่ยผมก็ชอบฟัง คือ เราเป็นหัวหน้าครอบครัวเนี่ยต้องต้องให้ครอบครัวผ่านวิกฤตไปอ่ะ มีมากใช้มากมีน้อยมีมีมากใช้มากนี่ไม่ได้นะทุกวันนี้
นะอิ่มละไปละอิ่มอุ้งปุ้ง
มีมากก็ใช้มากก็ไม่ได้ มันไม่แน่ไม่นอน อาชีพหลักต้องมีประจำอย่างทำ YouTube ก็เหมือนกันจะไม่จะทำแต่ YouTube หวังรายได้จาก YouTube อย่างเดียวอาชีพไม่มั่นคงครับไม่รู้ว่า กฎกติกาของ YouTube กฎเหล็กเขากฎ หลายอย่าง มันมีหลายกฎหลายกฎเกณฑ์นะครับอยู่ดีๆมา เราจะทำ YouTube อย่างเดียวเพื่อที่จะสร้างรายได้ให้เรา แต่วันหนึ่งมา มันเคยมีช่องงานในออนทัวร์นะแล้วก็มิสเตอร์ฮอตเซียเนาะอยู่ดีมาผู้นิชามาปุ๊บมืดไม่มีการสร้างรายได้ ตอนสามสี่ปีก่อนอ่ะ ก็ จากคนมีรายได้ตรงเนี้ยมาจุนเจือครอบครัวก็หายไปหมดเลยอย่างนั้นเราต้องมีแผนสองเราต้องมีก๊อกสองก๊อกสามที่สำรองมาให้เราไว้ว่าถ้าเราเจอวิกฤตตรงเนี้ยเราต้องก้าวกระโดดไปอีกอีกอันหนึ่งให้มันผ่านวิกฤตไปเรื่อยๆมันถึงจะ <coughs> ถึงจะอยู่รอด ยิ่งถ้ามีลูกมีครอบครัวมีพ่อมีแม่ต้องดูแลเนี่ยต้องคิดไปเพิ่มอีกสามสี่เท่าแล้ว ถ้าไม่งั้นไม่ผ่าน ถ้าเจออะไรขึ้นมาอยู่ดีว่าทำ YouTube สบายๆมีรายได้ตรงนี้มาแต่มันก็ไม่
แต่ขนาดน้องฝ้ายอยู่เบื้องหลังให้ลุงเด่นถ่ายเก็บของอะไร มันก็เหนื่อยอยู่นะมันก็ไม่ได้ลำบากแล้วก็
ยิ่งถ้าเป็น ถ้าเป็นการเดินทางไปถ่ายการเดินทางไปท่องเที่ยวไปเงี้ยนั่นอีกอย่างหนึ่งแต่ถ้าอยู่บ้านเนี่ยการทำคอนเทนต์เนี่ย ต้องหาคอนเทนต์ที่มันใหญ่ๆขึ้นไปเรื่อยๆต้องหาคอนเทนต์อะไรเงี้ยมันก็จะ เราก็ต้องพัฒนาพยายามพยายามต้องพัฒนาช่องตัวเองให้มันให้มันไปได้เรื่อยๆมันก็เป็นโจทย์ให้เราต้องคิดว่า บางคนถามว่าต้องลงทุกวันเลยเหรอหรือว่าต้องทำนี้ต้องอย่างเงี้ยบางทีบางอย่างนะบางคลิปผมเนี่ยก็หมดเป็น หลักพันอ่ะ ไหนจะซื้อ
<laughs> ค่ากับข้าวซื้อเนื้อ
อุปกรณ์มาไปกินแล้วก็มีเบื้องหลังเวลามีทีมงานไปหกเจ็ดคนเนี่ยก็ต้องมีเครื่องดื่มบางอย่างที่ไม่ได้ออกสื่ออีกก็ต้องซื้อให้เขาอีก ก็ก็หมดเยอะนะบางคลิปนี่เสมอตัวรายได้จาก YouTube บางบางคลิปนี่ เสมอตัว ได้ได้เท่านี้แต่ว่าก็หมดค่าใช้จ่ายเท่านี้แต่มันก็เราก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่า
มันเป็นการทำรายได้ของเรา
มัน มันเป็นการสร้างต่อยอดให้เราไป
แต่มันก็เป็นความสุขด้วยเนาะบางบางบางครั้งทำไปทำมาก็ความสุขเพราะว่า เราทำปุ๊บก็คือเหมือนได้กินทั้งพี่ทั้งน้องทั้งครอบครัวพี่น้องอะไรก็ได้กินเหมือนเรา
อีกอย่างหนึ่งคือถ้าทำนี้คือครอบครัวได้กินด้วยนั่นแหละก็ถือว่าซื้ออะไรมาทำเยอะๆก็ครอบครัวได้กินก็ไหนๆเราก็จะซื้อกินอยู่แล้วอย่างเงี้ยก็นำเสนอวิถีชีวิต นำเสนอการการกินการทำนะ ทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยผมก็เป็นคนชอบทำกับข้าว คือ อยู่ด้วยกันมาเนี่ยนะก็เห็นว่าเมื่อก่อนก่อนทำ YouTube ก็ผมก็เป็นคนทำกับข้าวตลอด ตอนเย็นมานี่ก็ ทีมงานอยู่หน้าบ้านป๋าชาติทีมงานชีวิตคนบ้านนอกตอนเย็นมาต้องเจอกันละ สี่ห้าทุ่มนั่นแหละเลิกกันละ กลางวันก็ไปหาปูหาปลาไปยิงปลาไปดำปลาไปทอดแหไปใส่แน่ง ก็ ใช้ชีวิตนี้มานานนะครับ
ลุงเด่นมาอยู่ มาอยู่กับน้องฝ้ายสิบกว่าปีเนี่ยก็ ทำกับข้าวตลอดเลยเนาะ
ทำมาครับแล้วผมก็เป็นคนข้อชอบทำไงเคยให้เขาทำแล้วกินแล้วไม่ถูกปากก็เลยแบบงั้นไม่ต้องทำดีกว่า
เป็นคนทำ
ผู้หญิงเขาก็ชอบคนละแบบไง อร่อย ไปนอนโรงพยาบาลมาสามสี่นี่คืนที่สี่เนาะ
สี่คืนแล้วค่ะ
สี่คืนละ เคลียร์หน่อยเพราะว่า ตีสองตีหนึ่งคนมันเยอะ แล้วแม่ก็ไม่สบายชอบไม่สบายตอนดึกๆตีสามเมื่อคืนก่อนก็ตีสามถึงตีสี่แกไม่หลับเลย
คือส่วนมาก ส่วนมากเนี่ยอาการไข้หรือว่าอาการที่มันแบบ เจ็บปวดเนี่ยมันจะชอบเป็นตอนกลางคืน
อืม
ยิ่งเงียบยิ่งสงบทำไมมันยิ่งปวดไม่รู้เนาะ ยิ่งเป็นไข้อย่างเงี้ยสังเกตดูยังเด็กเงี้ยปองคุณเงี้ย
อืม
ตอนกลางวันไม่ค่อยเป็นอะไรแล้วตอนคืนอ่ะจะมีไข้มีอุณหภูมิสูงมีอะไร
ไปแล้วขอบคุณสำหรับต้มไก่ในน้ำซุปไก่ดีๆกินแล้วคงจะเอ่อ
มีแรง
ไม่ใช่ไม่แรงอ่ะไป ไต ไต ไตไปหน่อยแล้ว
ไม่ใช่ ลุงเด่นน่ะ
นี่นี่เป็น
ไปแอบไปหยอดน้ำปลาหรือเปล่า
เธอลองชิมดูนะไม่เห็นเธอไม่เห็นกินสักคำเลยเนี่ย
โอ้
ก็ไปซื้อยาล้างไตให้กินเลยนะ อร่อยแต่ว่าถ้าเบาน้ำปลาลงอีกนิดนึงอ่ะเป็นแบบน้ำซุป
ไหนเมื่อกี้บอกว่าอร่อยแล้วทำไม
ไม่เมื่อกี้น้ำมันมันร้อนมันโอเคแต่ตอนนี้ชิมตอนนี้ดูนะ อืม ลองชิมดู
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเติมน้ำให้ก็ได้
อร่อยอร่อย
นี่นี่เติมน้ำให้อีกหน่อย
อืม ตอนใหม่ๆสดใหม่ๆนะร้อนโอเคมันร้อนๆอยู่มันก็ไม่เค็มไงตอนนี้มาเริ่มเค็มแต่ว่าไก่เนี่ยไม่อร่อยมากจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดมีน้ำมะนาวมีน้ำปลานี่โอเคแต่อันนี้เค็มนิดนึง แต่ว่าก็โอเค
ไปละไปเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายหนูเยอะอายเขาเดี๋ยวจะไม่ได้กินข้าวอีกนะ
ก็คอมเมนต์ เขาเรียกว่า commentator ติเพื่อก่อไงบางทีเขาบอกอะไรบอกว่าเขาไปด่าเขาบอกว่ามันอร่อยแต่มันเค็มไปนิดนึงแต่ว่าถ้ามีถ้าไฟทำให้อร่อยอยู่แล้ว <laughs> ไปแล้วครับเนาะก็ มีสาระหรือเปล่าไม่รู้นะวันนี้นะคุยกันเรื่องประสบการณ์ชีวิตครับเดี๋ยวชอบชอบก็จะคุยอีกหลายเรื่อง
เออเดี๋ยวแฟนข่าวทักมาถามเต็มเลยบอกว่า ลุงเด่นคลิปที่แล้วไหนว่าจะเล่าอะไรให้ฟัง
อ๋อตอนไปจีบกันนี่เหรอ ตอนไปจีบกันไปเจอกันได้ยังไงนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวรอ ค่ะเดี๋ยวรอให้ลุงเด่นเขาว่างจากการดูแลแม่ก่อนเนาะจะได้มีเวลาเพราะว่าเราก็ไม่ได้มีเวลาอยู่ด้วยกันเยอะเพราะว่า น้องฝ้ายก็ทำงานแพ็คของให้ลูกค้าแล้วก็
ยิ่งสองสามวันก่อนเนี่ย
วิ่งงานให้ลุงเด่น
สามวันก่อนเนี่ยผมนอน สองชั่วโมงแล้วมั้ง ตอนแม่เข้าโรงพยาบาลมาแรกนี่ ไม่ได้นอนเลย คือ แกไม่ได้นอนละ
ทั้งวิ่งถ่ายคลิปทั้งทำอะไรบ้างแล้วก็พลิกคลิปคลิปหลังๆบางครั้งเนี่ยชั่วโมงต่อชั่วโมงเลยนะลุงเด่นเขาก็บอกบางครั้งก็แฟนคลับก็โทรมาตามบางครั้งก็ไม่อยากจะลงหรอก
อืม วันนั้นที่ไม่ได้ลงคลิปก็แม่เข้าโรงพยาบาลมาแรกแหละก็เลยไม่ได้ไม่ได้ไปถ่ายคลิปจนนี้คลิปวันชนวันครับ
เป็นห่วงแม่ แล้วก็ห่วงแม่ด้วยนะเราก็ไม่รู้จะ
<laughs>
เอาไม่รู้จะวิ่งยังไงแล้วมันมันมันหลายอย่าง
ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนที่เจอวิกฤตเหมือนกันนะครับก็สู้ๆฝ่าฟันไปด้วยกันนะครับ
แต่ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคน
กินอิ่มมีแรงจะขอไปนอนสักงีบหรือว่าจะเจอได้นอนหรือเปล่าก็ยังไม่รู้แต่ว่า
ทำไมอ่ะ ไปพักผ่อนก่อนเดี๋ยวตัวเองก็จะป่วยอีก
ย่าก็ พ่อก็มาย่าก็ทำบุญร้อยวันอีกเนี่ย
อืม
ย่าที่เสียตอนที่พ่ออ่า
ญาติที่เสียไปสองเดือนสามเดือนที่แล้ว
อ่าทำบุญร้อยวันอีกตรงกับวันที่สิบสาม พรุ่งนี้สิบสาม สิบสามเมษา
อืม
ผมก็คงจะ
ก็ไปใส่บาตรตอนเช้า
อืมจะไปทันหรือเปล่าไม่รู้
ก็
ต้องให้มอสมาเปลี่ยนมาเปลี่ยนเพราะตอนนี้ให้มอสเฝ้าแม่ก็คืนผมก็ไปเฝ้าต่อห้าโมงเย็นผมก็ไปเฝ้าแม่ต่อ ไปขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่ให้การรับชมนะครับก็ อาจจะพูดมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะสำหรับวันนี้นะก็ถ่ายทอดประสบการณ์บางอย่างให้ฟังนะครับก็เอาไปปรับปรุงเอาไป ดัดแปลงเอาไปเป็นความความคิดหรือเอาไปเป็นบทเรียนหรือเอาไปเป็นเขาเรียกอะไรเดี๋ยววิทยาทานในการใช้ชีวิตดูนะบางอย่างเรื่องนี้นะครับเรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไรอย่างนี้แหละก็ ฝ่าฟันไปด้วยกันเอามัน
แต่ที่สำคัญก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วก็ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวคือพยุงตัวเองไปก่อนเนาะช่วงนี้เดี๋ยว
ใช่
อะไรมันดีขึ้นเดี๋ยวมันเดี๋ยวสิ่งดีๆก็จะตามมาเองนะคะ
ครับ ครับมีมากก็ให้ใช้น้อยนะครับ
ก็
ช่วงนี้ นอกจากจะเศรษฐกิจดีๆปังๆก็ว่ากันใหม่
ค่ะ
ความแน่นอนคือความไม่แน่นอน
ค่ะไปแล้วนะลุงเด่นเนาะสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ
ไปแล้วครับ สวัสดีสงกรานต์ครับ
สวัสดีปีใหม่บุญรักษานะคะ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ